หึ อะไรวะเนี่ย โทรมากูเหรอวะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับซินยอ เป็นไรผมรับใช้ครับ เดี๋ยวกูไปหาตอนเย็นแล้วกัน โอเคปะ โอเคอยู่ปะเนี่ย ได้ ตอนเย็นนะที่เดิมเจอกัน เป็นไรเลยบอกหมอมาสิ
กูดาวว่ะ
มึงดาวเรื่องอะไรวะ
กูอยากกลับไปหามัน
ทั้งที่มันทำแย่มึงขนาดนี้นะ
กูคิดถึงเขา
มีคนอื่นเลยนะเว้ย
แต่คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ปะวะ
เชี่ยแต่มีคนอื่นเลยนะเว้ยอย่างนี้แม่งไม่ซื่อสัตย์อะ แต่มึงก็แบบ
กูคิดถึงเขา
กูเชื่อมึงจริงเลยวะทำร้ายมึงขนาดเนี้ย ยังอยากกลับไปหามันอีก แต่ก็เอาเหอะ มึงทำอะไรแต่ใจยังไง กูเคารพมึงอยู่แล้วอยู่ข้างมึงตลอดนะ
ขอบคุณนะมึง
อืม
วันนี้นะคะเราจะมาสอนการบ้านน้องภูผากันค่ะ
เอาเว้ยอย่าเพิ่งดีสอนก่อน
คือสอนไปแล้วเลย
เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันทำไงวะ
ไม่รู้ตอนแรกคิดเอง
เอ้ามันก็ตีนนี่ นี่กูไม่รู้จริงๆ
ก็จริงนะ
กูถึงเรียกมึงมาสอนเนี่ย
ก็หา ไม่ใจ
ไม่ใช่มันเค้ก
เออแก้อะไรก็ได้
เป็นไรวะ ไม่รู้อะ เป็นไร เปล่า กูไม่เป็นไร กูคุยกับกู อะไร
เศร้าทั้งวันเลยเว้ย เพราะกูไม่ใช่ไม่สังเกต
คือวันนั้นอ่ะ กูไปหาเจนมา มันมาคุยกับกู มันบอกว่า มันอยากกลับไปคบกับแฟนเก่ามันอ่ะ แล้วมันพูดอะไรต่อ กูไม่รู้อ่ะ กูคงให้กำลังใจมันอ่ะ แล้วมึงจะเอาไงต่อ อยู่เป็นที่ปรึกษามันอ่ะ
แต่มึงก็ชอบเจ้าเจนมานานไม่ใช่เหรอวะ
แต่กูก็คงคิดว่า แฟนเก่ามันอ่ะ คงเป็นความสุขของมันทั้งหมดอ่ะ
ใจ เศร้า มึงไปไม่กลัว อะไรของมึงเนี่ยไปเยี่ยวอะไรกูไม่ปวด ไปเยี่ยวกู มึงเรียกทีไรกูทุกที
คืองี้เว้ยกูแบบจะช่วยมันไง
มึงจะช่วยมันยังไง
ก็ เดี๋ยวกูจะเอาโทรศัพท์มันอะ เออเดี๋ยวกูจะเอาโทรศัพท์มันนะ ไป direct หาเอาเจนใน IG อะ
แล้วมึงรู้รหัสมึงเหรอ
รู้ดิ288
ไม่รู้บอกไม่รู้อย่าฝืนเลย
เออกูไม่รู้ก็ได้
แล้วมึงเอาไง โถสุดท้ายแผนมึงก็ทำไม่ได้
งั้นเดี๋ยวกูยืมโทรศัพท์มันมาโทรหา
โหยเหี้ยแบตแม่งเหลือหนึ่งแม่งยังเล่น speed drift อยู่เลย มึงจะเอาเวลาไหนไปให้มัน
เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตาย
อะไรของมึง
มึงคิดแผนดีกว่านี้ได้ไหมอ่ะควาย สะถุง
เฮ้ยงั้นเอางี้นะ กูว่านะ เดี๋ยว
ตีนกู
พอเจ้าเจนอะ
ตีนกู
อะไรอะไรตีนกู
มึงนั่งทับตีนกู
อ๋อโทษเพื่อน เอางี้นะ เดี๋ยวเราให้ผากับเจ้าเจนอะไปวิ่งเล่นกัน พอวิ่งเล่นอะปกติมันวิ่งเล่นกันอยู่แล้วเว้ยคือกูตั้งใจว่าจะให้แบบ
ไม่ใช่วิ่งเล่นเพื่อน วิ่งออกกำลังกาย
เออนั่นแหละคือวิ่งออกกำลังกายเว้ยพอวิ่งออกกำลังกายอะได้ระยะหนึ่งแล้วอะกูจะให้เด็กช่างอะที่เป็นเพื่อนกูเนี่ย ไปแบบคล้ายๆก้าวร้าวใส่มันเว้ย
อ่ะ เอาร้องก้าวร้าว
<laughs> แล้วหลังจากนั้นอะไอ้ผามันต้องปกป้องเจ้าเจนอยู่แล้วเว้ย
อื้อหือ หึไอ้สองคนนี้มาละมึงเสร็จกูแน่ เฮ้ยน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ พี่ชอบน้องว่ะ เห็นวิ่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว น่ารักจังส่วนมึงอ่ะ
แม้กระทั่งโชว์ความแมน
เออ
แบบอย่างนี้เลย
อะไรเนี่ย ไปแล้วผู้ถ่วงโซ่โอ
เอา สะทุนจริง้
เออเชื่อกูดิหลังจากนั้นอ่ะเจ้าเจนก็ต้องชอบไอ้ผาชัวร์กูรับประกันเลยว่ะ
ๆชอบยังไง
ก็พอแบบเห็นคนปกป้องเราเราก็ชอบอยู่แล้วป่ะ
เอาเออแล้วแต่มึงเถอะเพื่อน
<laughs> กูว่านะแผนเนี้ยยังไงก็สำเร็จ
เอาลองสำเร็จเอา
หรือว่ามึงอ่ะไม่ชอบคิดแผนดีกว่านี้ปะล่ะ
เออกูคิดไม่ได้ช่างแม่งเลยไอ้สัตว์
เออก็ทำไม่ได้โถ ไปเถอะ
อ้าว
รอนานเปล่า
เฮ้ยนานกำลังคิดที่ถ่ายพอดีเลย
แอร์ไปวิ่งกัน
ไปสิ
แม่ คู่รักครับหวานชิบหายแผนมึงอ่ะเด็กช่างมึงอ่ะเร็ว ไปฟัง ไอ้เหี้ยแม่งได้กันแน่นอนว่ะ ไอ้เหี้ยเด็กช่างแม่งเหมือนสัตว์อ่ะเหมือนจริงอะไรเอ้ยแป๊บนึงอะไร ช่างมึงใคร เอาแล้วนั่นใคร
เอ้ยน้องเปลี่ยนน้องวิ่งแถวนี้มานานแล้วนะแฟนยังจ๊ะ
คนนี้
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีก็จีบได้ดิ เฮ้ยมึงไม่ใช่แฟนมันนะเว้ยแต่แฟนมันต้องหล่อขาวสูง ไม่ใช่มึงเลย
เฮ้ย พูดจาไม่เข้าท่าลองว่าหน้าไม่เข้า
เฮ้ย
ต่อยกูเหรอ
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเฮ้ยใจเย็น
หาลูกต่อยหาลูกต่อยไปแล้วครับบ๊ายบาย เฮ้ย อะไรอะไร
ไม่เอาไม่ถอด
ไม่ถอนก็ทำแผลไง
ไม่เอา
ถอด
โอ๊ย
เนี่ยถึงจะงานไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แย่นะ
ถอดเคียอะไร
ไม่เจ็บเหรอวะ
เฮ้ยชิวดิ
ร้องไม่ร้องชิลร้องไม่เจ็บ
ไอ้เหี้ยโดนบัตรได้หมัดเดียวเท่านั้นแหละที่เหลือ
โอ๊ย
นอน
ก็คุ้มอยู่อ่ะ ปาเกียวแบบคอนเนอร์แม็กเกเกอร์
ร้องคุ้มร้องคุ้ม
โอ้ย ก็บอกให้ด้วย
อยากต่อยคนครับ
เก่าไปแล้วกูอะ
แต่สู้เขาไม่ได้เลยครับ
มาเยอะไงมาเยอะไงเรามาเยอะ โอ๊ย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 
ไม่ต้องร้อง นี่มันผ่านมา
กูไม่บอก มึงไม่บอก มึงจะบอกกูพูด
ไหวแล้วเนี่ย
ไปดิ
หาหมอเปล่า
โอ้โรงพยาบาลไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องถึงกูหรอกโรงพยาบาล
มึงอะไม่ต้องถึงโรงพยาบาลดิ
โอ๊ย ถึงเมนเลย
เสร็จแล้วเนี่ย ร้องจังเลย
ฟันโยกอะ
ฟันเหยินเนี่ย
กูเอาของไปเก็บก่อนนะ
เล้งติดคอ
ไม่ได้เลย โอเค กูว่า มันมีอะไรแปลกๆนะ
แปลกไง
พวกมึงสองคน ไปเจอกูได้ยังไงวะ
เดินเล่น
ไม่เดินเล่นเหรอ ใช่เปล่า
เฮ้ยบอกความจริงไปเถอะ
โอ้เครียดแล้ว
ความจริงแล้วแมน
คือจริงๆแล้วอ่ะพวกกูสร้างแผนให้มึงไปบอกรักเจ้าเจนเว้ย แต่ว่ามันดันผิดแผนตรงที่ว่าเด็ก
มึงใจเย็นดิ
โทษ
กูไม่สนใจเรื่องแผลเลยเว้ย ถ้าวันเนี้ย แผนพวกมึงอะไม่เสร็จสำเร็จอะ แต่ถ้ามันรู้อะ กูต้องเสียไปเลยนะเว้ย ไอ้พวกมึงแม่งทำเหี้ยอะไรอะไม่ปรึกษากูเลยวะ
แม่งห่วงนะเจ้าเจนมาวะ ไม่เคยห่วงพวกกูเลย
อะไรของแม่งวะ มึงอีกตัวหนึ่งแทนที่จะห้ามเพื่อน เสือกช่วยกันอีก
กูขอโทษ
เห็นแม่หมดลมอ่ะกลับบ้านดีกว่า กูห่วงแต่แม่งคนเดียวอ่ะ
แม่งห่วงนะเจ้าเจนมาวะไม่เคย
แต่มึงก็ชอบเจ้าเจนมานานไม่ใช่เหรอวะ
เอาวะ ยังไงเป็นกัน เจนเจนเราเปิดประตูให้หน่อยดิ
อ้าว หาเป็นไงมาไ
งอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
กัปตันเ
เฮ้ยน่าสนใจ
ดี๋ยวเขาไปเอาข้าวให้นะ
ได้เลย
มาแล้ว
อ้าวรออยู่เลย ไหนมีอะไร ครับ
ผา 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 ไอ้ผา มากินดิ
อืม
เอามึงกินดิของโปรดมึงนี่ กินเลยกินเลย
อืม
เอา
อ้าว
ที่รักไฟดับอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง มีไฟสำรองตรงนู้นก่อนเดี๋ยวไปเปิดให้
มึงกินต่อเลยของโปรดมึง
ฮะ
เขาจะกินของ
ได้ได้ได้มามา แต่อยากกินอะไรอ่ะ เมื่อกี้ อันไหน มามามา เดี๋ยวป้อน อ่ะ
เดี๋ยวกลับมานะมีธุระที่บ้าน
พี่ผา เป็นไรวะ
ไม่เป็นไร
มึงร้องไห้ทำไมอ่ะ
กูไม่ร้อง
เฮ้ย อะไรก็บอกกูดิ
คือ แม่งกลับไปคบกับแฟนเก่าแล้วอะไอ้เจมส์ แล้วแบบ กูอยู่ข้างหน้ากูได้แบบมองเขาสองคนรักกันอะ กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอะ แต่กูตีแม่งดูห่วยไปแล้วอะแม่งดูห่วยหนักเข้าไปอีก เหี้ยนี่แม่งไม่รู้เหี้ยอะไรดีเลย ดีแหละที่ไม่กลับไปคบแฟนเก่า
เดี๋ยวมึงบอก
โชคดีเพื่อน
กูเอาโทรศัพท์มาคืนอะ
เจน
ปล่อยมึงจะจับกูทำไม
เจนกูเรื่องจะคุยด้วย
มึงมีอะไรจะคุยกับคนที่เหี้ยกูอีกเหรอ กูแม่งรู้ทั้งรู้อะว่ามึงรัก แต่กูยังทำสันดานแบบเนี้ย กูแม่งโคตรรู้สึกผิดเลยอะ
เจนมึงรู้ไหม ว่ากูรักมึงแค่ไหน กูอยากดูแลมึงคนเดียว มึงคือความสุขทั้งหมดของกูอะ มึงรู้ไหมเวลาที่มึงเจ็บอะ กูก็เจ็บตามด้วย มึงตั้งใจฟังนะเว้ย กูอยากดูแลมึงคนเดียว ไม่อยากให้ใครดูแลแทนกู เวลากูดูแลมึงอะกูก็สบายใจเลย กูแบบ อยากดูแลมึงอะ อยากให้มึงอยู่ข้างๆกูอะ กูอยากเป็นความสุขของมึงว่ะ กูคิดว่ากูจะพูดหลายรอบไปแหละ กูพยายามจะเก็บอะแต่ตอนนี้แม่งแบบ ความรู้สึกแม่งล้ำเส้นไปแล้วอะ สุดท้ายมันต้องพูดอยู่ดีป่ะวะ มึงรู้อะไรอย่างหนึ่งไหม ทุกครั้งที่มึงเจ็บอะ ไอ้เหี้ยเราที่นั่งอยู่ข้างๆมึงอะ แม่งก็เจ็บตามด้วยนะเว้ย แล้วเวลาที่มึงยิ้มอะ กูยิ้มตาม มึงแม่งแบบคือรอยยิ้มของกูอะ
กูก็รักมึงนะเว้ย
แต่กูอะไม่อยากจะ กูไม่อยากจะแบบ
แต่กูไม่อยากเสียมึงไปกูยังอยากคุยเล่นกับมึงอยู่ทุกวันอะ มึงรอกูหน่อยได้ไหมอะ รอให้กูเลิกกับเขา
แต่กูแม่ง ก็แบบ
ให้เรามั่นใจอะว่าแบบเรารักกันจริงๆอะ มึงรอกูหน่อยได้ไหมอะ
กูรับได้ตลอดนะเว้ย แต่กูไม่รู้ว่าตอนที่มึงกลับมา ความรู้สึกกูมันเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ก่อนที่มึงจะไปอ่ะ กูขอกอดมึงแน่นๆสักทีได้ป่าวะ
ขอให้คำปรึกษาแล้วก็จบกัน อยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขา แต่ไม่หัวใจฉัน ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา